การ crossover หรือเรียกง่ายๆว่าการเอาตัวละครจากอนิเมะเรื่องหนึ่งไปแจมกับอนิเมะเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราก็เคยเห็นมาแล้วมากมายหลายเรื่องที่เคยทำแบบนี้ แต่ในครั้งนี้นั้น ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ kirito ว่า kirito เนี่ยเคยไปแจมกับอนิเมะเรื่องอะไรมาบ้าง
少しずつ掴み取るんだ光を。変化は怖くない、進化を遂げよう。這い上がる何度でも空はいつ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันมันของคนวัยโซน ขอบคุณ fan art หล่อๆด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art เนี่ยก็สามารถส่งไปได้ที่ Facebook Fanpage Anime Zone Top สิบได้เลยนะครับผม กลับเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราละกันนะครับผมเกี่ยวกับ kirito เนี่ยเคยไปแจมมาแล้วกี่เรื่องนะครับ จะเรียกว่าแจมก็คงพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เรียกว่าอนิเมะเรื่องอื่นเนี่ยเอา kirito ไปล้อซะมากกว่า แต่ก็มีนะครับที่ไปแจมจริง ๆ แล้วก็กลายเป็นเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดในตอนท้าย เอาล่ะเราไปดูเรื่องแรกกันดีกว่านะครับว่า kirito เนี่ยไปปรากฏกายไว้ตอนไหนนะครับสำหรับเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องเอโรมังงะเซนเซน้องสาวของผมคืออาจารย์เอโรมังงะนะครับผมก็เรื่องนี้ผมก็ดูมานานแล้วนะ แต่ว่าผมก็ยังจำฉากนี้ได้ขึ้นใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยกำลังพูดนะครับพร่ำเพ้อว่ามันเนี่ยจะเขียนมันจะเขียน light novel นะครับให้ขายดีขายดีกว่าคนที่เขียน light novel เรื่อง Sword Art Online ซะอีกนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ฮามากๆนะครับตอนนี้แบบมันเป็นการล้อนะครับ มันเป็นการ trade การ co แบบว่า แบบว่าทำให้ตัวเองแบบว่าดูยิ่งใหญ่อะครับ แต่มันก็ล้ออนิเมะในโลกจริงด้วยนะครับ ซึ่งฉากนี้ผมก็จำได้ขึ้นใจเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง Pop Team Epic นะครับผมอ่าสำหรับฉากนี้เนี่ย kirito นะครับก็ไม่ได้มาในรูปแบบ kirito แบบเต็มๆตัวนะครับ มาในรูปแบบของภาพร่างนะครับที่ยังทำไม่เสร็จสำหรับ Pop Team Epic นะครับมันเป็นอ่าฉากประมาณที่ episode ที่สองนะครับตอนที่สองนะ เปิดฉากมาตอนแรกเนี่ยพวกโปปุโกะและปิปิมิเนี่ยก็ถูกอัญเชิญมายังโลกแบบเป็นโลกของอนิเมะที่ยังวาดไม่เสร็จนะครับ ยังเป็นแค่storyboard อยู่นะครับ พวกเขาก็ได้เข้ามานะครับ แล้วก็มีผู้กล้าหลายคนนะครับ ในโลกแฟนตาซีที่ยังวาดไม่เสร็จ แต่ก็ผมไปสังเกตเห็นนะครับ ว่าเอ้ยไอเฮียนี่มันหน้าคล้าย kirito จังเลยวะสำหรับใครที่ดูไม่ออกนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ก็คงจะอ๋อเลยทันทีนะครับสำหรับตอนนี้สำหรับใครที่เคยดู Pop Team Epic นะครับสำหรับ Pop Team Epic ตอนที่สองเนี่ย มันก็ไปล้อ kirito นะครับว่า เฮ้ยผู้กล้าคุงนายเก่งเรื่องเลียนแบบใช่ไหม อะไรประมาณนี้ครับ คือแบบ แล้วมันก็พูดอะไรนิดเดียวนะครับแล้ว <laughs> แล้วพวกโปปุโกะกับปิปิมิก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยจะพอใจนะครับแบบว่าเออล้อได้แค่นี้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นฉากที่เอามาล้อนะครับ kirito ก็ได้เข้าไปโผล่ในนั้นนิดหนึ่งนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยก็เป็น official หน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นอ่าคนเขียนนิยายคนเดียวกันนะครับ ระหว่างเรื่อง Accel World แล้วก็ Sword Art Online เนาะก็เป็นคนเขียนคนเดียวกันนะเขาก็จับมา cross over กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Drama หรือว่า เกมมังงะอะไรพวกนี้ครับมันก็มีไปโคกันบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเพิ่มเติมนะครับมีมากกว่านี้นะครับก็สามารถเพิ่มเติมผมมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมอ่านี่ก็คือนะครับประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านตามานะแต่ถ้าใครมีอีกก็บอกมาได้ละกันนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยละกันสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
例えば俺が俺じゃないとして、お前はお前だと。